สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมปลั๊กไฟนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ ที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นระบบป้องกันไฟเกินนะครับ บางคนก็เรียกว่า เป็นคัทเอาท์เบรกเกอร์ของปลั๊กไฟนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ บางคนก็เรียกเป็นฟิวส์หรือว่าจะเรียกเป็นตัว ป้องกัน ไฟฟ้าเกินอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แต่เรียกกันง่ายๆก็คือฟิวส์นั่นแหละครับ แต่ สำหรับตัวผมก็จะเรียกว่าตัวสวิตช์ป้องกันไฟเกินแล้วกันนะครับ เพราะเวลาตัวนี้มันไม่เพียงแค่ช็อตอย่างเดียวครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดมีไฟเกินไฟกระชากตัวนี้ก็จะเด้งเหมือนฟิวส์เหมือนเบรกเกอร์นะครับตัวนี้ครับก็จะเด้งปึ้งออกมาครับ แล้วก็ถอดอุปกรณ์ที่มันช็อตแล้วก็กดเข้าไปใหม่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือหน้าที่การทำงานของเขานะครับ ก็วันนี้ครับมันไม่ติดนะไม่ติดไม่ทำงานอะไรเลยนะอันนี้คือผม วัดไฟนะผมลองเสียบไฟเลยก็ได้เพื่อน เดี๋ยวจะลองเสียบไฟเลยก็ได้ครับ เสียบไฟให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเสร็จแล้ว กดสวิตช์ วัดเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็ปรับไปที่ ไฟ AC เนี่ยเพื่อนครับ เพื่อนก็ดูที่ มิเตอร์นะครับ เขียน AC นะครับ <coughs> จิ้มไปเลยครับ ก็ขึ้นอยู่ประมาณ 11 โวลต์ครับ เป็นไฟฟ้า อันนี้คือเป็นไฟบ้านนะครับ เพื่อนๆนะ ขึ้นอยู่ประมาณ 12 โวลต์ มือก็ชนกล้องมาแล้วครับ เดี๋ยวมารื้อแกะซ่อมครับเพื่อนๆครับ แนวทางการตรวจเช็คนะครับสำหรับตัว ปลั๊กไฟที่ มีระบบป้องกันกระแสไฟเกินนะครับ ตัวนี้เป็นงานมก.นะเขาจะเขียนมีสเปคบอกนั้นเพื่อนครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวผมเหลือบๆดูก่อนครับมันไม่ค่อยชัดนะครับ ทน แรงดันอยู่ที่ 250 โวลต์นะครับ กระแสก็ไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ แม็กซ์สุดได้อยู่ที่ 2,500 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นงานมก.นะครับมก.นะครับ นะครับ อันนี้ make in อะไร make in PRC เพื่อนครับ บางทีอาจจะงงว่า PRC คืออะไร PRC ก็คือ สาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองครับเพื่อนครับ เขาเขียนให้มันเหมือนดูดีบ้างไม่รู้นะ <laughs> แล้วเขียน Make in China บางคนก็อาจจะงานจีนแดงอีกแล้วนะ ตัวนี้จะใช้เป็นหัวปลั๊กในลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนนะครับนะครับ นะครับ ก็จะใช้เป็นปลั๊ก เฉพาะครับไม่เหมือนใครครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่หัวแฉกหัวแบนนะครับ ก็มี FC หลายท่านมาถามเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าผมซื้อจากร้านไหนนะ ก็ยังมีมาถามนะครับเวลาผมซ่อมงานก็บอกว่า ไขควงแบบนี้ซื้อที่ไหนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันครับ เพราะว่าตัวที่ผมซื้อมามัน โอเคครับคือมัน รับงานหนักได้อะเคยซื้อหลายเจ้าเหมือนกันครับก็เจ้านี้ก็ถือว่าโอเคครับ ลองผิดลองถูกมาหลายเจ้าเหมือนกันครับ เจ้าอื่นเขาเหมือนกันแต่พอมาหมุนแล้วเหล็ก หัวเขา บิ่นหมดเลยครับมัน ราคาถูกกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เห็นราคาถูกแล้วเราก็ซื้อมา มาเข้าเรื่องครับ อันนี้แกะเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะข้างในก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ เช็คสายครับ กรณี ไฟไม่มานะครับ ทีละสายนะครับ ทีละสายก่อนเลยนะครับ ก็ตั้งไปที่โหมดมีเสียงหรือตัววัดไดโอดนะครับเพื่อนครับ สายเราก็ดูครับมี3เส้นนะครับ สี เลือดหมูแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเป็นสายไฟนะครับสีเหลืองสี เขียวนี่คือเป็นสายกราวนะครับ เส้นแรกสีน้ำเงินผ่านนะครับ อันนี้คือเช็คสายไฟโดยตรงนะครับยังไม่ได้ผ่านกับตัวอื่นนะครับ ตัวที่2ผ่านครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ ทีนี้ ผมจะเช็คจาก ตัว สวิตช์ป้องกันไฟเกินในตัวฟิวส์ตัวนี้นะเพื่อนๆนะเวลาเพื่อนๆจะซ่อมนะครับถอดมาเลยก็ได้ครับจะได้เห็นลายครับ เห็นไหมครับว่า สายตัวนี้มันจะต้องผ่านการทำงานของตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับ ถึงจะลงมาตรงจุดนี้นะครับเราวัดคอมเลยครับ วัดคอมก่อนว่า เพื่อนๆฟังเสียงก็ได้ฮะที่มิเตอร์นะครับวัดคอมมานะครับคอมมาว่ามันผ่านหรือเปล่านะครับ ผ่านนะครับแล้วก็วิ่งมาถึงตัวนี้ นะครับ ทีนี้สะพานไฟระหว่างสวิตช์ดูนะเพื่อนนะ ผ่านนะครับ วิ่งมาถึงจุดนี้ ผ่าน แล้วทำไมมัน ไม่มีไฟล่ะทีนี้ ไปดูนะเพื่อนนะผมก็เช็ค ตัวนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ก็ผ่านนะครับ สีน้ำเงินมันเป็นลายไหนบ้างนะเพื่อนเห็นนะครับนี่คือลายสีน้ำเงินนะครับ ผ่านหมดเลยนะครับลายสีน้ำเงินนะครับ ลายสวิตช์นะครับ ลายสวิตช์ผ่าน ขาดตรงนี้ เพื่อนเห็นไหมครับ ขาดแค่ช่วงนี้ครับเพื่อนเห็นไหม ติดบ้างไม่ติดบ้างนะช่วงนี้ครับ เกิดจากอะไรนะครับ มาดูตรงจุดสัมผัสตรงจุดนี้นะเพื่อนนะการเชื่อมของเขาจุดนี้ครับ มีตะกั่วถอน เห็นไหมครับเพื่อนครับมีตะกั่วถอนนะครับ ผมกดลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะต้องย้ำตะกั่ว สวิตช์เข้าใส มองเห็นดีมากเลยครับเพื่อนครับนะครับ เห็นจุดสัมผัสว่ามันถึงกันได้ดีนะครับ นะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ หลักการซ่อมนะครับ กรณีที่เราวัดจาก สายไฟตรงๆมาแล้วไฟวิ่งผ่านสายไฟไม่มีขาดในนะเพื่อนนะ สองจุดนี้นะครับ อะไรล่ะที่จะทำให้ปลั๊กไฟเราไม่ติดก็จะมี ตัว ของตัวสวิตช์ ตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับตัวฟิวส์ตัวนี้มีขนาด 10 แอมป์นะครับเพื่อนนะ นะครับ มีขนาด 10 แอมป์นะครับ แรงดันต่ำอยู่ที่ 125 โวลต์นะครับสูงสุดอยู่ที่ 250 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ผมวัดตัวนี้ก่อนนะว่าผ่านไหมนะครับ ผ่าน 100% เลยนะเพื่อนนะกดทุกอย่างผ่าน 100% เลยนะครับ จากนั้นผมก็ ตีไปที่สวิตช์นะครับมากด สวิตช์หน้าสัมผัสสวิตช์นะครับเพื่อนนะ นี่ผมเปิดนะครับ เพื่อนได้ยินเสียงไหมครับ เปิดนะครับ ผมปิด นะครับเพื่อน ทีนี้ผมจะจ่อไว้นะเพื่อนนะ แล้วผมจะใช้มือกดสวิตช์ให้มันแน่นขึ้นมันนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับมันติดครับ ผมปล่อยมือนะครับ เห็นไหมครับไม่ติดครับกดสวิตช์ให้มันแน่นครับ นะ กดสวิตช์ให้มันแน่นถึงจะติดถึงจะสะพานไฟผ่านนะครับแสดงว่า ขั้วของสวิตช์ตรงจุดเนี้ย มันมองใสสัมผัสกันก็จริงครับ เห็นไหมครับสัมผัสกันก็จริงแต่ว่ามันสกปรกไหมเพื่อนนะ คือการแค่ทองแดงมาแตะกันแค่นี้เพื่อนนะสวิตช์ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแค่นี้ครับ แล้วผมจะ มาไล่สวิตช์ตัวนี้นั่นเพื่อนนะเพราะว่า ปลั๊กไฟที่มัน สายไฟไม่ขาดนี่ซ่อมง่ายมากครับเพื่อนครับเราก็ดูที่ตัวเป็นสะพานไฟมาเลย บางคนบอกว่า ต่อไม่มีสวิตช์ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนนะ ไม่อยากจะมาเปิดปิดสวิตช์อะไรก็เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยแต่บางทีเรา ต้นขั้วของเรามันบางทีมันอาจจะอยู่ ไปเสียบที่ปลั๊กบ้านที่มันมุมอับเหมือนกันเพื่อน เราเสียบไม่ถอดนะพูดง่ายเราก็ต้องปิดสวิตช์ตรงนี้มันก็แล้วแต่ เพื่อนๆชอบครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็นจุดสัมผัสสวิตช์ตรงนี้ไหมครับเพื่อนครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มันจะโหว่นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ นี่ครับ พอเรากดเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูครับว่า นะครับจุดสัมผัสตรงจุดนี้นั่นเพื่อนนะ เนี่ยเป็นใสๆอยู่นะครับเพื่อนนะ ก็ถ้าเกิดเราไม่อยากจะรื้อเราก็ ล้างนะครับ ในที่นี้ผมก็จะ ใช้ตัวทินเนอร์ล้างดีกว่าครับ นี่ครับเพื่อนครับผมก็จะ ใช้ ตอนนี้เราจะยังไม่แกะนะเพื่อนนะ คือจะแกะก็ได้ครับแกะก็งัดมันจะมีกิ๊บอยู่สี่มุมนั่นเพื่อนนะ ตอนนี้ผมไม่อยากจะแกะ เพราะว่ามันใส่ไงใส่แล้วก็มองเห็นว่า เนี่ยจุดสัมผัสมันเป็นยังไงครับ เพื่อนๆจะแกะก็ได้นะครับแกะแล้วล้างอันนั้นคือจะ 100% นะครับแต่ทีนี้ผม มันสกปรกไม่มากนะครับผมก็จะใช้ในลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาย้ำ ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เหมือนมันจะถอนๆนะ มันติด นิดเดียวนะครับเพื่อนนะครับเนี่ยผมจะลมเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะครับ พอสวิตช์ตัวนี้ผ่านนะครับเพื่อนนะสวิตช์ตัวนี้ผ่านนะ เนี่ยสายไฟขั้วนี้นะครับ ย้ำหน่อยนึงครับ ย้ำเลยครับ แน่นๆเลยครับ ฝั่งนี้เขาแน่นอยู่แล้วครับ นะครับ ก็ เสร็จครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เราก็มา วัด กันง่ายๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆครับเปิดอยู่ นะครับ แต่เบาๆมันก็จะไฟก็จะมาแล้วเพื่อนๆนะครับ ผมลองปิดแล้วก็เปิดใหม่ให้มันเด้งใหม่นะครับ อันนี้ปิด อันนี้เปิด บางทีอาจจะตกเฟรมบ้างนะมันนะเห็นไหมครับ นะฮะผ่านนะครับเพื่อนครับง่ายไหมครับ แค่นี้เองครับเพื่อนครับบางคนบอกโอ้โห เสียไม่กล้าซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็คือ วัดแค่ผ่านไม่ผ่านได้เลยครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดมันขาดหรือว่ามันไม่เด้งสะพานไฟก็ไม่วิ่งเข้าหากันแค่นั้นเองครับ ตัวสวิตช์ป้องกัน เบรกเกอร์สวิตช์ป้องกันไฟเกินนะครับ ง่ายมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเสียบไฟบ้านนะเพื่อนนะแล้วก็ลองกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หมุนน็อตก่อน ก็เสร็จทุกอย่างครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง บางที เพื่อนๆก็อาจจะดูแค่ตรง ไฟตรงนี้บางทีหลอดมันขาดก็มีนะเพื่อนนะวิธีวัดหลอด ก็ปรับไปที่ ย่านวัดไดโอดนะครับผมมีเสียงเพื่อนมาวัดตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนนะ เนี่ย วัดตรงนี้ได้เลยครับว่ามีไฟหรือเปล่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีไฟนะครับเห็นไฟขึ้นไหมครับนะ มือผมบังเราไม่รู้นะนี่ครับ จะมิเตอร์วัดได้เลยครับนี่ครับ แสดงว่าหลอดไฟไม่ขาดนะครับ ทีนี้เราก็จะเสียบไฟนะผมจะเสียบอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า ปลั๊กไฟตัวนี้มันผ่านแล้วนะครับ เสียบครับ1 2 3นี่เพื่อนๆครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่าหลอดไฟเขาทำงานแล้วนะครับ ไฟวิ่ง 220 โวลต์ไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าวิ่งเต็มไหมนะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราปรับโหมด AC ชัวร์หรือเปล่านะเพื่อนนะ ไม่งั้นจะเป็นอันตรายได้นะอันนี้ก็ระวังนิดนึงครับเป็นไฟบ้านนะครับก็จิ้มมาที่นี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับไฟวิ่งที่ 229 โวลต์นะณตอนนี้นะครับเนี่ย230เนี่ยครับ ไฟวิ่งเต็มครับถือว่าโอเคปกติเนี่ยใช้งานได้ครับพร้อมส่งงานนะ สำหรับการซ่อมปลั๊กไฟที่มี สวิตช์ป้องกันไฟเกินตัวนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือเป็นสวิตช์นะครับเป็นที่สวิตช์จุดสัมผัสสวิตช์ไม่ดีนะครับสายไฟโอเคผ่านทุกอย่างนะครับ การซ่อมปลั๊กไฟผมก็ลงไว้เยอะนะครับแล้วก็มี วิธี การเช็คสายไฟขาดในอย่างนี้ผมก็ ลงแล้วก็บอกเทคนิคในการหาสายขาดในง่ายๆฮะด้วยตัวเองนะครับเพื่อนก็กดถูกใจแล้วเรากลับย้อนเข้าไปดูได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเจอปัญหาแบบไหนยังไงฮะเดี๋ยวจะช่วยแก้ไขนะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ